ลิลลี่
คะ
พี่บีส่งมา ห้องนี้เพราะอะไรจ๊ะ
เพราะว่าหนูเหมือนจัดการเหตุการณ์ไม่ได้ค่ะเพราะว่าผ้ามันบังขาหนูอยู่แต่หนูก็แบบเหมือนไม่ได้สังเกตอะไรเลยอะค่ะก็ เขาก็เลยส่งมาค่ะ
จูนนะจ๊ะ
ค่ะ ก็มาในวันนี้ก็จะมาขอโอกาสพี่เกดค่ะ เพื่อที่จะ ให้หนูได้กลับไปพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ หนูคิดว่าพี่เกดก็คงจะมองเห็นในพัฒนาการของหนู
สำหรับลิลลี่อ่ะ พี่มองตั้งแต่แรกแล้วว่าน้องเนี่ยน่าจะยังเด็กเกินไป นะคะอายุ 13 ยังไม่โตพอที่จะมาเจอหลายๆอารมณ์ที่คนอายุมากกว่านี้ควรจะเจออะ ส่วนจูน พอผ่านหลายๆแคมเปญมาเรื่อยๆก็เห็นความพัฒนาของน้องเดินแบบเดินดีสวยจริงๆแต่พี่แค่ติดอย่างหนึ่งว่าลุคของน้องเนี่ยอาจจะได้ เฉพาะแค่ สาวเปรี้ยวพี่ดูไม่ออกว่าน้องจะสามารถเล่นบทเป็นสาวหวานเพราะฉะนั้นพี่ไม่แน่ใจว่าน้องเนี่ยจะไปถึงคนที่จะเป็น The Face Thailand หรือเปล่า
ก็อยากจะขอโอกาสพี่เกดที่จะกลับไป และจะเป็นให้พี่เกดดูว่าลุคหวานหนูก็สามารถทำได้
ลิลลี่ล่ะลิลลี่มีอะไรจะบอกพี่เกดไหมคะ
หนูสามารถเป็น The Face Thailand ได้ค่ะ เพราะว่าหนูเปลี่ยนเสมือนน้ำไม่เต็มแก้ว ให้พี่เขาเติมไปหนูก็รับได้หมดค่ะ และหนูก็จะไม่กลับมาเหยียบในห้องนี้อีกค่ะ
แหมประโยคนี้ ได้ยินเกือบทุกเทปเลยนะ อีน้ำกับอีแก้วเนี่ย เด็กอายุ 13 มาเจอ น้องอายุ 26 ที่ลิลลี่มาอยู่ห้องนี้ตอนนี้เนี่ย พี่เบียร์ยอมรับละ ในสิ่งที่พี่พูดว่าน้องยังเด็กเกินไป ที่จะมาอยู่รายการ The Face คราวนี้จูนเนี่ยพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคริสปกป้อง จูนมาหลายสัปดาห์ละ สำหรับจูนนี่ก็ เวลาน่าจะหมดไปสักพักหนึ่งแล้วล่ะ จูนคะ พี่เสียใจด้วยนะคะ น้องไม่ใช่ The Face ค่ะ
ที่พี่ลูกเกดบอกว่า น้องลิลลี่คือน้องอายุยังน้อย สามารถที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปได้เรื่อยๆ แต่ในความคิดหนูอะ คือณตอนนี้หนูพร้อมที่จะทำงานได้เลย พร้อมในหลายๆเรื่องที่จะ ตอบโจทย์ของ The Face Thailand ได้ ถามว่ารู้สึกยังไงที่พี่เกดไม่ให้โอกาสหนูในการที่จะเป็นสาวหวาน ในเมื่อโอกาสมันได้แค่นี้หนูก็โอเคค่ะยอมรับมัน
<laughs> ไม่ผิดคาดค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าลิลลี่ต้องได้กลับมา
บียอมรับแล้วใช่ไหมว่าสิ่งที่พี่พูดคือถูก ลิลลี่เด็กเกินไป เพราะถ้าไม่นะบีก็ไม่ส่งเขาเข้าไปหรอก น้องมีเวลาแค่3 เดือน บีต้องปั้นให้ได้นะ ครั้งต่อไปโดนตัดออกแน่นอน
สิ่งที่บีกำลังจะบอกเขาคือ อยากให้เขาเติบโตแบบ ด้วยความพอดี ในวัยของเขา เป็นเด็กที่ ไม่แก่แดดจนเกินไป
แต่พี่อยากจะบอกคริสว่าคริสอย่าเสียใจ คริสไม่ได้เป็น mentor ที่เลวร้าย บีก็เช่นเดียวกันเผอิญสองคนมาเจอ mentor ที่เก่งกว่าแค่นั้นเองแหละ
โอ้โหจริงเหรอพี่เกดเพ้อปะ
พี่หา Survivor หรือพี่หา The Face ค่ะ
คริส
พี่เกดก็เห็นว่าจูนอะพัฒนาการมากแค่ไหน วันนี้หนูต้องสู้เพื่อน้องแล้วนะ
ยูควรจะสู้เพื่อน้องตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะไม่ใช่วันนี้
หนูสู้ตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ แต่พวกพี่อะเอาออกตลอดเลยใช่ไหม มีเหตุผลต่างๆ นานาตลอดเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ ทุกวันหนูร้องไห้ ทุกวันหนูให้กำลังใจน้อง ไม่ว่าเขาจะแพ้ เขาไม่เคยหมดกำลังใจเลย มันเหมือนโดนตัดแขนตัดขาตัดแขนตัดขาไปเรื่อยๆอะ ไอเด็กสองคนที่ต่อให้เขาเก่งแค่ไหนอะค่ะ เขาก็ต้องรู้สึก
หนูไม่พอใจ หนูโกรธหนูอะไร หนูจะมาอะไรกับพี่
พี่เกดคิดว่าเด็กอายุ 13 กับ 26 ที่พี่เกดเนี่ยเลือกวันนี้ เพราะพี่เกดจะให้โอกาสเด็กอายุ 13 เป็น The Face
ไม่ใช่ พี่ไม่ได้บอกว่าเขาพี่จะให้เขาเป็น The Face
ค่ะ
นะ คนที่จะเป็น
พี่ให้
The Face เนี่ยพี่มั่นใจว่าอยู่ทีมลูกเกดแน่นอน พี่จะใช้ strategy หรืออะไรก็ตาม มันเป็นเรื่องของพี่ว่าพี่จะตัดใครออก เพราะฉะนั้นคริส น้ำตาที่คริสร้องไห้ทุกวันอะมันไม่ได้จะทำให้ทีมของคริสชนะหรอกนะ
คริสไม่ได้คิดว่าน้ำตาคริสจะทำให้ทีมคริสชนะค่ะ แต่น้ำตาของคริสเนี่ยคริสให้เพราะว่าคริสให้กำลังใจน้องๆคริสเขาซื้อใจคริสมาก
ดีค่ะ ดีค่ะ คริสกำลังบอกพี่หรือบอกใคร
คือพี่คริสอะเป็น mentor ที่เป็นรุ่นน้องอะค่ะเขาไม่น่าจะมาพูดอะไรที่มันงี่เง่ากับพี่เกดขนาดเนี้ย
บีเข้าใจอ่ะเหมือนลูกทีมตอนนี้คือกลายเป็นว่าเขาอยู่เหลืออยู่2คนอ่ะ มันก็คงเป๋หรือเปล่าเลยทำให้เขาแบบเจ็บและเสียใจมากเขาเลยพูดอะไรก็ไม่รู้ให้พี่เกดฟังอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า you หาว่ามันไม่แฟร์หรือคิดว่ามันไม่แฟร์หรือ can't take it, then this game is not for you.
หนูเข้าใจพี่เกดทุกอย่างเลย แต่วันนี้พี่เกด compare 13 กับ 26 โดยพี่เกดใช้ age และเรื่องการพัฒนาการ
อ่ะโอเค
ซึ่ง
ไม่ต้อง compare age ก็ได้
ค่ะ
ดูหน้า นี่เป็นนางเอกได้ไหม พี่ว่าเป็นได้ จูนเป็นนางเอกได้ไหมบี หน้าเข้มแบบนั้น
No comment ค่ะ บีขอไม่เข้าข้างแล้วกันบีถือว่านี่มันคือเกม The Face Thailand ต้องอยู่ทีม B ไม่ใช่ทีมคนอื่น
พี่ไม่เข้าใจว่าคริสมาหาว่าไม่แฟร์หรืออย่างงู้นอย่างนี้อะไร ถ้า you อยากจะให้เด็ก you outstanding shine อยากมีโอกาส you have to win a campaign แค่นั้นเอง ไปค่ะ
กฎมันก็คือกฎอะเนาะ เขาก็มีสิทธิ์เอาของเราออก สิ่งที่พี่เกดพูดก็คือเขาเอาเราออกเพราะเราแข็ง
ไม่นะ วันนี้พี่แฟร์มากเลย
ถ้าเราทำเพื่อความสะใจของ mentor อะพี่คริสเลือกไม่เอาความสะใจแล้วให้ chance อนาคตเด็กคนนั้นดีกว่า
ถ้าจะเอาคำว่าสะใจมาพูดกับพี่เหรอ เอากวางมาเจอพี่ในห้องมืดสิ แล้วพี่จะตัดออกให้ดูและนั่นน่ะคือสะใจ
พี่คิดว่าตอนเนี้ย เขากลัวเราสุดๆแล้วอะขนาดเรายังไม่เคยชนะ เจสซี่ร้องไห้บ้างก็ได้ลูก ร้องเลยไม่เป็นไร
ทั้งทีมเราก็พยายามดีที่สุดอ่ะ ก็อาจจะตกอยู่ที่เราด้วย
น้องคะ ถ้าจะร้องไห้อะควรจะทำให้มันเนียนหน่อย ควรจะไปปรึกษา mentor ตัวเองไหม เพราะว่า mentor ของน้องเนี่ย เจ้าบทบาท วันนี้ น้องดู fake มากเลย
การที่มาพูดว่าเจสซี่ร้องไห้ไม่เนียนนี่ มันร้ายนะ คนที่ร้ายไม่ใช่เจสซี่นะเจสซี่น้ำตาไหลเนี่ยใครดูก็รู้ว่าน้ำตาจริงนะไม่ใช่น้ำตา fake
acting เกือบผ่าน แต่ยังไม่เนียนนะน้อง
เขาคิดว่าการที่ตัดทีมเราออกเราจะตัดคู่แข่งเขาออกไปแต่เขาคิดผิดเพราะตอนนี้คนที่อยู่สองคนได้อะอย่างที่พี่คริสบอกสามารถเป็น The Face ได้
ทีมลูกเกด1 2 3 4 5 ทีมคริส2ค่ะ
ยืนอยู่สองคนแล้วมีหมา15ตัวแต่เนี่ย เขาเป็นคนเหมือนกันนะเขายืนอยู่สองคนเขามีอีก9คนรอลุมเขาอยู่
ถ้าไม่ไหวก็ ออกเลยก็ได้นะจ๊ะ
ตอนนี้คริสกับพี่เกดก็ทะเลาะกันเองแล้วกันส่วนเราก็ มามืดหรือเปล่าไม่รู้